ลงลงลง โอ้ ผมครับครูครับผมครูอย่าบอก อย่าบอกพ่อค่อยเด้อว่าค่อยลดลงเด้อ โอ้ยบ่มีปัญหา ขอบคุณครับผม มาย่างมาย่างมา ย่างดีเนี่ยพอดีอยู่นะ ยินเจ็บเนาะ
เอา ไปยังล่ะคุณครูก็ได้มาส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันพอดีอัน
ขาไปยัง
เตะบอลเพราะเตะบอล
เตะบอล
ครับครับ
โอ้มันเก่งในแนวเพราะเล่นกีฬาเลยครับ
เอาครูเมื่อได้เลยครับเดี๋ยวขอบคุณเลย
พูดไปเก็บมังพริกเชอข้าเจ้าก่อนไปเดี๋ยวมันฝนจะตก
เอาครูครูเมื่อก่อนก็ได้ครับผมเมื่อเมื่อ โอเคโอเค
ไปเก็บพริกก่อนไป
ไปไปเก็บพริกเก็บพริกให้พ่อกันเด้อ
แล้วจังเข้าห้องแล้วจังเข้าเฮือน
โอ้ยฟรีคิก
อืม
ลูกมันโอ้
ขอบคุณครูหลายๆครับ
เจ็บน่ะ รถล้มรถล้ม
ไปยังก็
รถล้ม รถล้มหน้าโรงเรียน
รถล้ม รถล้ม
เมียนหน้าโรงเรียนเลย
นี่ยัง ยัง รถล้มบ่ เป็นรถล้มบ่
ไปบอกกันดิ
หือ โอ้มึงได้กูผู้ใดมีหางต่อมาให้กูได้เด้อสู หางต่อกูบ่ซื่อๆเด้อ
แต่ที่จะเบิกลูกเบิกมอไซค์